สวัสดีครับ วันนี้นะครับขออนุญาตมาแชร์ความรู้นะครับ เรื่องของเกลือในชั้นดินนะครับ บริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดโคราชนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงแอ่งเรียกว่าแอ่งโคราชนะครับ ซึ่งจะมีเกลืออยู่เยอะใต้ชั้นดินต่างๆนะครับ ซึ่งแถวนี้เวลาทำนานะครับ จะพบปัญหาว่ามีมีเกลืออยู่เยอะมากเลยนะครับ ทำให้มีเป็นปัญหากับข้าวยืนต้นตายนะครับ ถ้าปีไหนน้ำน้อยนะครับ ข้าวก็จะไม่ได้ผลนะครับ <coughs> ข้าวก็จะตายได้ ความรู้เรื่องเกลือที่แทรกอยู่บนดินเนี่ยส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์นะครับ เป็นเกลือสินเธาว์ซึ่งในภาคอีสานของเราจะมีสองที่นะครับที่แหล่งใหญ่ๆเลยนะครับ <coughs> ก็เป็นแอ่งโคราชนี่แหละ แล้วก็อีกแอ่งหนึ่งคือแอ่งสกลนครนะครับ แอ่งสกลนครก็มีเกลือเช่นนี้นะครับ น้ำใต้ดินบริเวณแถวนี้นะครับ ถ้าขุดเจาะบาดาลลงไปเนี่ยจะได้น้ำที่ใสมากนะครับ แต่เป็นน้ำที่เค็มนะครับ สามารถทำนาเกลือได้นะครับ แต่ชาวบ้านที่นี่เขาก็ไม่ได้ทำนาเกลือกัน เพราะเพราะว่าถ้าทำนาเกลือเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการทำนานะครับ ชาวบ้านที่นี่ ก็เลือกที่จะทำนา แล้วก็ใช้น้ำเยอะๆ ก็คือน้ำจากฝนนี่แหละ น้ำคลองน้ำฝนที่มันไหลมาก็ช่วยบรรเทาความเค็ม ก็ได้ข้าวอยู่นะครับ ข้าวก็ได้ได้ได้ข้าวเป็นผลผลิตอยู่นะครับ แต่ถ้าปีไหนฝนแล้งและมีเกลือเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ข้าวค่อนข้างจะน้อยนะครับ <coughs> มีความรู้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์นะครับ ก็คือเท่าที่ผมได้อ่านในงานวิจัยของมหาลัยขอนแก่นหรือหลายๆที่เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการทำ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ในรถยนต์หรือแบตเตอรี่ลิเธียมทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแพงมากนะครับ ทีนี้มีงานวิจัยพบว่าเราสามารถใช้เกลือหินหรือเกลือจากแหล่งสองแหล่งที่ว่านี้สร้างหรือผลิตเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพใช้ในรถยนต์หรือใช้ใน ใช้ทดแทนแบตเตอรี่ลิเธียม <coughs> ไอออนได้ นะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้ก็เขาก็ทดสอบและทดลองได้สำเร็จแล้วด้วย แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นทางออกหรือเป็นทางเลือกหนึ่งว่าแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร ในอนาคตน่าจะมีโรงงานมาตั้งเพื่อขุดเอาเกลือหินมาผลิตเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ในอนาคตได้นะครับ มีแนวโน้มว่าจะสามารถส่งออกแบตเตอรี่ จากโซเดียม ได้นะครับในอนาคตเท่าที่อ่านมาในบทความนะครับ แล้วก็อ่านในงานวิจัยเขานะครับ เพราะฉะนั้นบนความไม่ไม่ไม่ perfect หรือบนความที่โชคร้ายว่าเรามีเกลือเยอะทำให้การเกษตรเรา ทำลำบาก แต่บนความโชคดีถ้าเราทำเป็นอุตสาหกรรมผลิตแบตเตอรี่ใช้ในอนาคตถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ ประเทศไทยอาจจะมี การสร้างเศรษฐกิจมูลค่าเพิ่มจากเกลือเหล่านี้ได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้ทางด้านวิชาเคมีหน่อยนะครับ ฝากสำหรับนักเรียนน้องๆลูกๆนะครับ ที่กำลังเรียนอยู่นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกัน สวัสดีครับ